เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในเนี่ยเป็นอะไร เฮ้ย What? เฮ้ยเป็นไง เฮ้ย กุญแจ Yamaha
She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.
สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง Snowball fammozy อยู่นะครับ วันนี้ผมก็กลับมาทำคลิปอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ เอ่อ เนื่องจากว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันเกิดของผมนะครับ ทาง Yamaha เขาก็จัดเซอร์ไพรส์ให้นะครับ มีของมาให้ของผมนะครับ นั่นก็คือกล่องนี้ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าในกล่องนี้จะเป็นอะไรเนาะ คลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดกล่องให้ทุกคนดูนะครับว่า Yamaha เขาส่งอะไรมาเป็นของขวัญวันเกิดผมเนาะ นี่เมื่อผมเปิดกล่องออกมานะครับ ทุกคนก็จะมีใบ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ อ่านไม่ออกนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในเนี่ยเป็นอะไร แกะก่อน โอเค นี่ก็เป็นของข้างในนะครับ นี่ห่อมาแบบว่า อืม สวยงามเลยนะ น่าเป็นแบบลองแบบ กันกระแทกนะ อ่า เห็นนี่แอบเห็นนี่ แอบเห็นฐานด้วยนะ บนเดี๋ยวผมมาแกะให้ดู แรง เราก็ได้บล็อกนะครับ บล็อกอะไรก็ไม่รู้นะครับ มาบล็อกหนึ่งไม่ใช่ และข้างในก็เป็นนี่นะครับ นี่ทุกคนนี่ว้าย นี่คือสำเภาทองนะครับ โหสวยมากเลย นี่ตรงนี้มีเขียน Yamaha ด้วยนะ อ่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทองที่ให้มาเนี่ยเป็นของแท้หรือเปล่านะ แต่สวยมาก ข้างในมี มีอะไรก็ไม่รู้ด้วยเนี่ย เนี่ย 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 เหมือน เหมือนแบบว่า อ่า ใบ ใบเซอร์อะไรเงี้ย ว่าแบบของแท้นะ นี่เป็นไง สวย เดี๋ยวผมจะมาแกะอีกทีนึงนะครับ ว่ามันเป็นยังไงข้างใน แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยผมเริ่มที่จะ แล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมขอวางตรงนี้ไว้แป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวมา
Three hours later.
โอเคเรียบร้อยนะครับทุกคนผมก็ไปเข้าห้องน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะ พลาสติกนี้เนาะอ่ามา แกะพร้อมกัน อุ้ย
สวยว่ะเฮีย
ฮะ
สวยว่ะ
Yamaha เขาให้มา
เฮ้ยสุดยอด
เขาบอกทองแท้ว่ะ ไว้แบบเวลาแบบ ที่แบบช็อตช็อตอ่ะเออกูก็จะเอาไปขายไง
ช็อตเลยเหรอ
<laughs> คนเรามันก็ต้องช็อตข้างวันไม่แพงเหมือนกัน มอไซค์อ่ะ อืม อืม เฮ้ยนี่ทุกคน โอ้อย่างสวยอ่ะดู
อืมทองอลามอันนี้ข้างในเป็นทองแท้เหรอ
เฮ้ยทองแท้เขาบอกทองแท้ นี่นะครับผมก็มือบอลนิดหน่อยนะครับ แกะได้ปะวะ เนี่ย ไม่แกะดีกว่า อ่าฮะและนี่ก็เป็นสิ่งที่ Yamaha ให้มานะครับสวยไหมนี่ โอเคมาเก็บ เฮ้ย What เฮ้ยทุกคน ทุกคนนี่
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเป็นไง เฮ้ยกุญแจ Yamaha โอ้โห เฮ้ย มีด้วยเหรอวะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ดูอ่ะ ที่กุญแจ Yamaha นะครับทุกคน คนจริงๆคือเขาจะเซอร์ไพรส์ผมด้วยอันนี้ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้คือแค่แบบว่าเอามาเป็นกิมมิคขำๆใช่ไหม เฮ้ยนี่ของจริงนะเนี่ย
มึงใส่ถุงใหม่ๆเลย
เฮ้ย เชี่ยยังไม่แกะเลย
เฮ้ย
พระเจ้าสองดอก โอ้โห อันนี้นะทุกคนไม่รู้ว่ามันเป็นอ่า Yamaha รุ่นอะไรนะถ้าใครรู้บอกผมด้วยนะครับเดี๋ยวผม ผมว่าผมต้องโทรไปหา พี่ที่เขาดูแลนะว่า เฮ้ยเซอร์ไพรส์อะไรดีอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
หรือว่าใส่ผิดมาวะ ไม่มั้ง โทรหาโทรหาพี่ต้อมมัน
โทรจริงด้วย
โทรดิ
โทรจริงด้วย
ฮัลโหลครับคุณบอลครับ
ฮัลโหลครับพี่ต้อม พี่ต้อมพอดีพอดีผมผมเปิดกล่องของขวัญนะครับที่ที่ให้มาวันเกิดนะครับ
ครับ ครับ
ที่ Yamaha ให้มาทีเนี้ยข้างในข้างในมีกุญแจรถด้วยอ่ะพี่
มีกุญแจรถด้วยเหรอ
ใช่ครับ มีกุญแจรถด้วย
กุญแจ
อันนี้เซอร์ไพรส์ผมไหมเนี่ย
ไม่ไม่ได้เซอร์ไพรส์พี่ไม่ได้เซอร์ไพรส์ครับคุณบอล
ไม่ได้ ไม่ไม่ได้ให้รถผมเหรอ
เดี๋ยวนะพูดจริงปะเนี่ยมีกุญแจรถด้วยเหรอ
จริงไงพี่
สองดอกใหม่ๆเลยฮะ
เนี่ยสองดอก เนี่ยผมกำลังทำคลิปอยู่ คลิปแบบว่า Yamaha เซอร์ไพรส์ให้ของขวัญวันเกิด
ไม่ไม่น่าจะน่าจะมีอะไรผิดพลาดครับคุณบอลไม่ไม่ได้เซอร์ไพรส์ครับ
อ้าว
ใช่ใช่ส่งเดี๋ยวนะแต่ผมงงมากเลย กุญแจตอนผมเป็นคนผมเป็นคนใส่ของให้คุณบอลเองไม่มีกุญแจเลย
กุญแจแบบไหนเนี่ย อาวันป่ะเนี่ย
จริงเหรอ่ะพี่
จริงครับอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวคุณบอลถ่ายรูปมาให้หน่อย
ได้ได้เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปให้
หรือหรือผมไม่แน่ใจว่าทางทาง packaging เขา เขาอะไรหรือเปล่าอ่า
โอเคโอเคเดี๋ยวผมถ่ายรูปไปให้ครับพี่ต้อม
ได้ได้ได้ครับขอบคุณคุณบอลมากครับ
โอเคครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
เขาเซอร์ไพรส์เฮียป่ะวะ
เย่ Yamaha บอกว่าไม่มีกุญแจ
เฮียแล้วนี่คืออะไร
แล้ว แล้วเนี่ยอะไร แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาให้ผมถ่ายรูปไปให้ผมก็จะถ่ายรูปไปให้เนาะอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปกุญแจนะแต่จริงๆมันมันมันมากับกล่องเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย เออเดี๋ยวผมถ่าย
ตรงไหนเมื่อกี้เปิดมาแล้วเจอตรงไหน
ตรงเนี้ยไอ้เหี้ยตรงตรงกลางเนี่ย เออเดี๋ยวถ่ายรูปส่ง Yamaha
หาอะไรอ่ะ
หากุญแจ
เจออะไร
กุญแจ R หกอ่ะ หายไปไหนอ่ะ
ไม่มี
เดินว่อนเลย
อืม
เออเสียงมันเข้าโม
ไปกุญแจไป
กุญแจอะไร
กุญแจรถอ่ะ กุญแจ R หก อ่ะ
ไม่มีไม่ได้ไม่ได้ไปยุ่งกับตรงนั้นเลย
ไหนนี่อะไร
กล่องเนี่ย
เนี่ย เนี่ยกุญแจ R หก เนี่ย เนี่ยกุญแจ R หก ไปทำอะไรอ่ะ
ของใคร
ของโม
เดี๋ยวมันมากับกล่อง
นี่ไง ของโม
มันมากับกล่อง มันมากับกล่องยามาฮ่าให้มา
กับกล่องอะไรอ่ะนี่อยู่ นี่ของอยู่บ้านนี้
ใช่เหรอ
เนี่ย
มั่ว
นี่ไง ขโมยขโมย
เอ้า ใช่หรือเปล่าไหนลองไป ไหนลองไปบิดดิ
แล้วพี่เฮียพี่เอาของเขาทำไม
ไม่เขา เอาเหี้ยอะไรมันอยู่กับกล่อง
เอา
เนี่ยมัน
เนี่ยกุญแจบ้านนี้ เอาไปทำอะไรเอาไปเล่นอะไรอ่ะ
ไม่ใช่มันมากับกล่อง เอา ไหนอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่าบิดไม่ได้นะ
นี่ไง
บอกมันมากล่องไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอา
เนี่ย
เนี่ยไม่ใช่นี่มันเก้าเออบิดไม่ได้เอามา
เนี่ย เนี่ย เอาผิดไม่ได้นี่แต่ก็ร้อย
ไม่ใช่มากอง
เขาจำได้อะจำเนี่ยจำดอกกุญแจได้เนี่ย
มันไม่ได้มันไม่ได้มีคันเดียว
เนี่ยดอกเนี่ย ดอกเนี่ยแบบนี้ นี่ไง
สตาร์ทได้เปล่ามันบิดมันใส่ด้วยกันได้หมด อ้าว
ทำไม่ติดวะ
อ่ะ
นี่ไง เออว่ะ
แล้วทำไมมาอยู่เนี่ย
เอาไปเล่นอะไรอ่ะ
ทำไมมาอยู่เนี่ย
ไม่รู้ดิ
เอาเฮีย
ไปแล้วไปเที่ยว
เอา
โชคดี
เฮียไม่ใช่นะ เดี๋ยว ผมว่าป่านนี้พี่ต้อมหน้าเหวอไปแล้วมั้ง ไอ้เดี๋ยว
เฮียเล่นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไปบอกพี่ต้อมมัน
เล่นอะไรเนี่ย
ไอ้สัตว์ก็มันอยู่ในนี้จริงๆ ไปละ ชิบหาย สวยนะสวย ตัวพี่ต้อมมัน
ทุกคนครับ ตอนนี้พี่บอลมันไปเข้าห้องน้ำข้างบนนะครับ มันเปิดกล่อง ของขวัญเป็นของขวัญ Yamaha อันนี้แหละ แต่มันธรรมดาไว้บอกแล้วมันธรรมดาไว้ นะ นี่ เห็นไหม มันคือกุญแจ น่าเป็นกุญแจ R หก นะ ของโมของโม นะ คือมันเปิดแบบของมันธรรมดาไป เดี๋ยวเราจะเอาเนี้ย แปะเข้าไปในกล่อง แล้วค่อยมาดูปฏิกิริยามัน แป๊บนึงนะทุกคน นี่ เห็นกล่องปะ ผมไม่อยากเลื่อนกล้องนะ ปล่อยกล้องไว้อย่างนี้แหละ ไงเรียบร้อย นะ แล้วก็เนี้ย ใส่คืนมา เอ้ย ไม่ใช่ดิต้องไว้ข้างนอกเลย โอเค ไปละเดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยานะครับ ปฏิกิริยาพี่บอล ว่าเราเห็นแบบนี้เราจะเป็นไง เจอกัน